ต้อนรับพี่แอนเข้าสู่ช็อปมาที่พีทของเราวันนี้นะคะ วันนี้ต้นอ้อก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อ่าพี่แอนนะคะมาเยี่ยมช็อปมาที่พีทนะคะต้น
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ในช็อปมาดิพีของน้องต้นอ้อรัตนาดาเหลานะคะ
ค่ะ
อ้อก็เลยเชิญเข้ามาในช็อปเพื่อที่จะนะคะคุยสอบถาม
ตัวแทนของคุณรัชนีมา รัชนีผู้บริหารชาดิ
ค่ะ
นะคะ กับพี่แอนต้นอ้อก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตถามเลยว่าพี่แอนอ่าปกติแล้วเป็นคนจังหวัดไหนคะ
เอาอันนี้ลงก่อนนะคะไม่สวยนะคะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ไม่สวยเลยเอาออกนะคะ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่กำเนิด
จ้ะ ค่ะ
โอ้แสดงว่าจังหวัดสุรินทร์นี้ต้องพูดภาษาท้องถิ่นพื้นถิ่น
จูงกะเมเอลบองโปนกรุบกรุบเนียเด้อบองโปนเงเนอีกเอ่อชามาดิพีทเนอีชอบชามาดิพีทเงเนโมจิบชาทาครีมโอยบองโปนเมเอลมือผองจ้า
โอ้ โอ้คล่องมากเลย
เนี่ยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบสุขุสุขคนนะคะพี่แอน
เป็นภาษาแปลแปลฟังนี่เมื่อกี้นี่เขาพูดอะไร
มือนี้พี่แอนก็อยู่ในซะ มือนี้พี่แอนก็อยู่ในช็อปวันนี้พี่แอนอยู่ในช็อปมาที่พีนะคะแล้วก็อ่าจัดโปรดีๆนะคะ
เอา
คือจิบชาทาครีมนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอฟซี ทุกท่านสั่งได้เลยนะคะพี่แอนก็เป็นอ่าชาวสุรินทร์แล้วก็เป็นภาษาท้องถิ่นที่พูดออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้นอ้อว่ามีเสน่ห์นะ
ใช่ค่ะ
ท้องถิ่นแต่ละที่อ่ะ
อืม
เขาจะมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น อย่างเช่นบ้านต้นอ้อบ้านต้นอ้อติดติดอ่า
ค่ะ
น้ำของบ่
ติดสามประเทศ
ค่ะ
อืมโอ้
ไทยลาวเขมร
อยู่สามเหลี่ยมทองคำ
อ่า
ไทยลาวกัมพูชา
สวย สวยไหมนี่สวยไหมอืม
สวยมีค่ะสี่เผ่าวัฒนธรรมสี่เผ่า
ค่ะ
แต่ว่าต้นอ้อก็เว้าบ่เป็นแต่ว่าก็ฟังออกเป็นบางคำสำหรับภาษากัมพูชาหรือว่าอ่าภาษาอย่างก่อสุรินทร์เนาะ
อืม อืม อืมจ้ะแม่น
ฟังออกเป็นบางคำเป็นบาง
อืม
อ่าเดี๋ยวต้นอ้อสิเอาจังซี่ก็แล้วกันมามอบความรู้ให้ เอฟ ซี นะคะก่อน
จ้า
ก่อนก่อนที่ เอฟ ซี จะสั่งชาเนาะ
ฮัลโหลสวัสดี
ค่ะ
มอบความรู้ต้นอ้ออยากรู้ว่าคำว่าอ่าถ้าเราบอกว่ากินข้าวเนี่ยภาษา
ค่ะ จ้าว่าไงคะ จ้าจ้ารู้แล้วค่ะ
บ้านท้องถิ่นพี่แอนเขาพูดว่ายังไงกินข้าว
ว่า
โมซิบาย
โฮบาย
โอ้โหบาย
โฮบายทานข้าว
โฮบายนี่ทานข้าว
โอเคโอเคค่ะน้องเป็นอะไรคะ
ซีบายก็ทานข้าว
ซีบายนี่เป็นภาษาอะไรคะ
เอ่อซีบายก็ทานข้าวเช่นกันเป็นอยู่ที่สุรินทร์นะโม
โมสีบายเลย
อ๋
ซีบาย
โอเคโอเค
อ
โมก็คือมา
จ้า
โมคือมา
โมคือมาโตคือไป
อยู่กับน้องต้นอ้ออยู่กับแอนอ
โตคือไป
ใช่ค่ะ
ยู่กับหลายคนอยู่อยู่ในช็อปมา
โมซีบาย
โมโฮบายมา
นี้
โต
ทานข้าว
โตไปไซ
ไปใส่ละลาวแล้ว
แปลก็ได้แล้วนะคะนี่
โอ้ยมันมาเป็นมันมาเป็นภาษาสุรินทร์แล้วนั่นมา
เอาโมไม่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่า
ลาวอะค่ะ
พรุ่งนี้แอนโทรไปหาลูกให้บอกใจก็ได้ค่ะ
ลาวนะคะอ่าอย่างอย่างเช่นการ การเรียกกัน
ค่ะ
โอเคนะคะแม่
กินข้าวนี่เป็นวัฒนธรรมที่
ค่ะ ถูก
โอเค
มีอยู่
ต้อง
คิดถึงเด้อ
ใน ในไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แม่
ค่
เนาะ
ออกมาวันเดี
ะ
ค่ะเพราะว่า
ยวกับคิดฮอดแหละ
อืม
อ่า ไทยของเราเนี่ย วัฒนธรรมไทยคือการเอิ่นกันกินข้าว
จ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าแขกไปไทยมากินข้าวเศร้าเฮือนนะคะ
เมนจ้ะ จ้า
กินข้าวเศร้าเฮือนเป็นภาษาอีสาน
จ้าเจ้าหอย เจ้าหอย
เจ้าหอย
เจ้าหอยก็คืออย่างนั้นแหละ
เจ้าเฮ้ยก็อย่างนั้นแหละ
เจ้าหอยว้า
จ้ะ อย่างเจ้าหอย
เจ้าหอย
ตัวหอย
แอน
โอ้ย
เจ้าหอยเลยอย่าง
ช่าง
โทรมา
นั้นแหละ
ว่า
หาน้องเฟิร์นให้ไปนวดให้แม่จำลองหน่อยโทรมาเฟิร์น
สร้างว่านะ
โอเค
โอเค
บอกว่าเฟิร์นเมื่อย
ได้ค่ะได้ค่ะจ้า
อืม
แต่เมื่อย
อืม
เออ โอ้ย เราไปหาขุดกิโลแล้วก็สิเมื่อยที่
แม่นเนาะโอ๊ยขึ้นภูแต่มื้อวานนี่สองมื้อแล้ว
แม่คอยไปหาขุดกิโล เก่งหลายหากินเก่งหลายอะ
อืม
เออ
อย่างเช่นนะคะ
อ่า
กินข้าวก็รู้แล้วว่าโมซิบายโฮบาย
ค่ะ จ้า โม จ้า
อ่า แต่ถ้าเป็นภาษาพี่รู้จักภาษาสวยไหมทีนี้ภาษา
อ๋อเออกูมันมันสเกิลเตมันเด้งเต
จะโดย
มัน
วัดจ้า
อ๋อถ้าถ้าทานข้าวรู้อยู่จะโดยจะโดยแค่นั้นแหละ
จะโดยจะโดยน้ำเนื้อ
เออเออสริดนำเนื้อ
ซื้อให้หน่อย มีสาร
น้ำ
สริ
เข้า
น้ำเนื้อกินน้ำแน่
อ๋อ
แล้วกินเจ้าขึ้นหลายเนี่ย
จะโดยน้ำเนื้อ
รายการนี้สนุกสนานนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
จ้ะ
หลังจากพูดคุยกันเป็นภาษาท้องถิ่นไปแล้วนะคะ
กินหลาย
ตอนนี้นะคะเราจะมาแจ้งโปรดีๆนะคะ
ค่ะ
เป็นโปรของชามาดิพีชนะคะ โปรของชามาดิพีชซึ่งวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นโปร
นี่ค่ะ
สี่แถมเออสามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่ง
รับสี่กล่อง
จ้ะ
โปรสามแถมหนึ่งนะคะทุกคนขอบอกเลยว่าโอ้
แมนแมน เอา
เฮียนไผเฮียนไผ
เอาก็ดังอีกแล้วบ้านี้
โอ้
เอ้ย
โอ้ ยน้อ
เอาเสียงอะไร
ผู้ใดโทรมา
มาแต่ไส
โอ้ยโทษมา
<laughs> ถูกขั้นรายการ
โอ้
เสียงอะไรโลอ่ะ
แล้วพิธีกรของเรา
โอ้ ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยได้เนาะ
พิธีกรถูกขั้นรายการแล้ว
พิธีกรข้ามรายการเรียบร้อยแล้วนะ
เป็นการรายการ
อ่าต่อไปเป็นรายการขั้นรายการนะ
คะทุกคนนะ
โอ้เสียงเสียงเออ
คะสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เสียงกันไทยยังอีกเนาะมานี่ยายนี่
ไฟข่อยนะมันคือซ่าแท้
อ้าว ไฟไฟมีปัญหา
เอาเน็ตยายเอา
แสดงว่าแสดงว่าแม่จ่ายเงินหรือยังเดือนนี้
อืม เออ
ก็นี่ไง Wi-Fi มันก็ยังวิ่งอยู่นี่ไง
แม่ลืมใจไป
นี่วิ่งแต่ว่ามันสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
มันหมุนลุยๆใช่ไหม
เอาก็มันเนี่ยมัน
ค่ะ
เอาดูสิ
สวัสดีค่ะแม่แสวง
Wi-Fi มันก็เชื่อมอยู่
อ๋อค่ะ
บางครั้งมันบอกนะ
อ่ะอันนี้ชาเหลือเนาะ
เอาดูให้ค่อยหน่อย
อืม
อันนี้ชาเหลือใช่ไหมดื่มเลย
มันเชื่อมอยู่
อ๋อ
เด้อ
ไม่เป็นไรหรอกมันช้าอย่างนี้แหละ
อืมทำไมมันซ่าแท้ข่อยสิไปต้มกินซะบ่
อ่าสามหกห้าศูนย์ใช่ไหมคะ
Wi-Fi มันเป็นแบบนี้แหละ
โอเคค่ะ ตามนั้นค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Wi-Fi มันช่วงนี้มีปัญหาเยอะ
สองแก้วแล้วค่ะจิบชาสองแก้วแล้ว